ชายคนนั้นยิงใส่โซฟาอย่างบ้าคลั่ง แต่พอเขายกมันขึ้นมาก็ถึงกับช็อกสุดๆ เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่บนพื้น เขาเห็นกองทัพทหารของเล่นกำลังเคลื่อนไหวได้เอง และที่น่าตกใจกว่านั้น พวกมันไม่ใช่แค่เดินได้ แต่ยังเก็บกวาดสนามรบและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอีกด้วย ทันใดนั้นหนึ่งในทหารของเล่นกำลังจะเปิดฉากโจมตี เขาตกใจสุดขีดเลยรีบเหยียบมันจนแบน แต่ทหารกลุ่มอื่นกลับยิงสวนใส่ทันที เมื่อเห็นว่าพวกมันมีแม้กระทั่งเครื่องยิงจรวด ชายคนนั้นก็ยิ่งลนลาน รีบคว้าปืนยิงตอบโต้สุดชีวิต เขาเพิ่งจัดการทหารพวกนั้นได้สำเร็จ แต่ยังไม่ทันได้พักหายใจเลย ก็มีเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ3ลำโผล่ออกมาจากใต้เตียง พวกมันดูฝีมือจัดจ้าน และล็อกเป้าเขาอย่างแม่นยำ ก่อนจะกระหน่ำยิงจรวดเข้าใส่ ชายคนนั้นพยายามหลบสุดชีวิต และแม้เขาจะรอดมาได้ แต่ใบหน้าเขาก็โดนใบพัดของเฮลิคอปเตอร์เข้าอย่างจัง พอเฮลิคอปเตอร์หมุนกลับมา เขายิงสวนทันที และสามารถสอยมันร่วงไปได้หนึ่งลำ แต่การโจมตีก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เขาจึงต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปหลบในห้องน้ำ ยังไม่ทันได้หายใจทั่วท้อง ประตูห้องน้ำก็ถูกพังเข้ามา นักบินเฮลิคอปเตอร์คนนั้นดูจะมีฝีมือ เขาเอียงเครื่องบินเข้ามาในห้องน้ำได้อย่างแม่นยำ ชายคนนั้นไม่รอช้า รีบคว้าผ้าเช็ดตัวมาคลุมเฮลิคอปเตอร์ไว้ แล้วกระทืบมันจนพังเละ แต่ยังมีทหารของเล่นที่รอดชีวิตอีก เขาเลยจับพวกมันโยนลงชักโครก แล้วใช้ไดร์เป่าผมโยนลงไป ทันใดนั้นก็มีเสียงแปลกๆ ดังมาจากข้างนอก พอเขาเปิดผ้าเช็ดตัวออกดู ก็พบว่าเป็นกองทัพปืนใหญ่ของเล่น แรงระเบิดจากลูกกระสุนทำให้ประตูเต็มไปด้วยรู พวกมันยิงแรงเกินกว่าจะรับมือไหว เพื่อเอาชีวิตรอดเขารีบปีนหนีออกทางหน้าต่าง ตั้งใจจะอ้อมกลับมาโจมตีคืน แต่กลับถูกเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนจับสัญญาณได้ก่อน ทหารบนเครื่องยิงไล่ใส่เขารัวๆ โชคยังเข้าข้างชายคนนั้น ยิงสวนกลับไปได้แม่นยำ ลูกกระสุนพุ่งเข้าใส่เฮลิคอปเตอร์อย่างจัง เขารอดกลับขึ้นมาที่ระเบียงได้อย่างปลอดภัย ข้างในมีเสียงผู้บัญชาการตะโกนสั่งการไม่หยุดราวกับจะไม่ยอมเลิกรา จนกว่าจะกำจัดเขาให้สิ้นซาก เมื่อจนปัญญาเขาก็เหลือบไปเห็นถังดับเพลิงที่ระเบียง แล้วไอเดียก็ผุดขึ้นมา เขาใช้เป็ดยางในสระน้ำเป็นตัวล่อ ล่อทหารบางส่วนออกมา แล้วรีบกลับเข้าห้องไปพร้อมกับถังดับเพลิง เขาฉีดก๊าซใส่ทหารปืนใหญ่ทำให้พวกมันมองไม่เห็นและยิงพลาดเป้า จากนั้นเขาจุดไฟเผากองกำลังของเล่นที่เหลือจนหมดเกลี้ยง คิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ชายคนนั้นตั้งใจจะลงไปข้างล่าง เพื่อซื้อของอร่อยกิน แล้วสงบสติอารมณ์ แต่แล้วแผงควบคุมลิฟต์ก็เกิดลัดวงจรทำให้ทั้งอาคารจมอยู่ในความมืด เขาทำได้เพียงยืนมองอย่างสิ้นหวัง ขณะที่ทหารแรมโบ้ของเล่นยังคงทำลายวงจรลิฟต์อย่างไม่ลดละ แล้วถ้าเป็นคุณต้องสู้กับกองทัพทหารของเล่นที่มีชีวิตขึ้นมาแบบนี้ คุณจะทำยังไง